ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม ปลัดขิกของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ สำหรับปลัดขิกชิ้นนี้ น่าจะสร้างราวปีพศสองห้าสามเจ็ดถึงราวปีพศสองห้าสี่หนึ่งนะครับ สำหรับปลัดขิกชิ้นนี้ก็จะมีการจานด้วยเครื่อง ล้อมรอบตัวของปลัดขิกเลยครับ ครับนะ น่าจะสร้างราวปีพศ สองห้าสามเจ็ดถึงปีพศสองห้าสี่หนึ่งครับ ครับเป็นเนื้อไม้ครับ ส่วนปลัดขิกของ หลวงพ่อเปิ่นของวัดบางพระเนี่ยก็จะมีการสร้างด้วยกัน หลายรูปแบบนะครับ แบบปลัดขิกแบบ เขาไฟก็มีนะครับของ ปลัดขิกของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ครับ ส่วนมากปลัดขิกของวัดบางพระเนี่ยเนื้อไม้เนี่ยก็จะมีการสร้างด้วยกันหลายแบบนะครับอย่างเช่น เนื้อไม้พยุงเนื้อไม้ขนุนตายพาย แล้วก็เนื้อไม้กาลาปังหาดำและก็แดงครับ ครับมีการสร้างด้วยกันหลายรูปหลายแบบครับ สร้างต่อเนื่องกันมาครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาปลัดขิกของแท้ ของวัดบางพระเอามาให้ชมไร้สากันครับ หายากครับส่วนมากจะไม่ค่อยพบเจอครับ มีการจานด้วยเครื่อง เต็มตัวครับสำหรับ ปลัดขิกชิ้นนี้ครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับขยายครับ ปลัดขิกของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ แบบนี้พุทธคุณเนี่ยก็จะดีในด้านทางเมตตา และก็แคล้วคลาดดีครับและก็ยังช่วยในด้านการค้าขาย ให้ขายง่ายขายคล่องอีกต่างหากครับ ครับเด่นในด้าน ทางเมตตาและก็แคล้วคลาดและก็ดีในด้านทางโชคลาภครับ ครับ ยังไงเนี่ยลูกศิษย์ของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับปลัดขิกของวัดบางพระทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ครับ เดี๋ยวมาชมกัน รอบๆของตัวปลัดขิกนะครับ ครับ ด้านใต้ท้องของปลัดขิกครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็จะมีรอยจาน เป็นยันพุทธซ้อนอีกทีครับ ครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีรอยจานเต็มเต็มแผ่นหลังครับของตัวปลัดขิกครับด้านหัวของปลายปลัดขิกเนี่ยก็จะมีการ จานอยู่เหมือนกันครับ ครับ ครับ หาชมของแท้ๆยากครับสำหรับปลัดขิกของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ของผมเนี่ยก็เพิ่งได้มาเป็นตัวแรกอยู่เหมือนกันครับที่เป็นเนื้อไม้แบบจาน อักขระเต็มตัวอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครไปวัดบางพระนะครับลองไปดูแผงพระ หน้าวัดนะครับเขาก็จะมีปลัดขิกเนี่ย ให้ชม หลายตัวอยู่ครับเมื่อก่อนนะผมไปหน้าวัดของวัดวัดบางพระนะ ตู้ที่ให้เช่าวัตถุมงคลนะนะ ตัวละประมาณหมื่นขึ้นไปนะครับสำหรับปลัดขิกของเขาอะนะเขาปล่อย ให้เช่าบูชานะ ถ้าใครลองไปดู ไปศึกษาดูหลายๆรูปหลายๆหลายแบบนะครับ ตัวละเป็นหมื่นฝ่าครับแต่แต่เขาตัวน่าจะยาวยาวอยู่ครับ ครับ ดูกันไปคุยกันไปครับ เดี๋ยวต้องกลับด้านนะครับ ครับ ปรับขยายครับ ครับมีรอยจานเต็มตัวครับ เนี่ยครับ ของแท้ๆครับดูง่ายๆ ห้อยของแท้ไปเนี่ยไม่อายใครไม่อายใครครับดีฝ่าไปห้อยของปลอมๆบางคนเนี่ยห้อยพระมาเต็มคอมีแต่พระปลอม พระต้มตุ๋นเขาอย่างเดียว หาอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นของแท้ ห้อยไปไม่อายใครครับ ครับภาพขยายครับ ครับให้ดู หลายๆมุมครับ จานเต็มตัวครับ ดีในด้านทาง เมตตาแล้วก็แคล้วคลาดดีครับแล้วก็ มีโชคลาภอีกต่างหากครับ หนุนดวงได้อีกต่างหากครับ ครับ ดูกันไปครับ ของแท้ๆ เอาไว้หนุนโชคหนุนลาภได้ครับ เสริมบารมี ครับ ข้างในของปลัดขิกเนี่ยก็จะมีกิ่งเสียงกิ่งนะครับ ผมก็เขย่าให้ฟังนะครับ เนี่ยครับ พอได้ยินนะครับ ทีแรกผมเช่ามาผมก็ ไม่ไม่ได้ยินเสียงเหมือนกันครับ ผมนึกก็นึกว่าเป็นไม้ธรรมดาแต่ ลองเขย่าดูเออมีกิ่งครับ ด้านปลายหัวปลัดขิกครับ มีจานเต็มตัวครับ เนี่ยครับ ขุดฝังกิ่งอยู่ครับ ครับ ด้านท้ายของปลัดขิกนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับ ตัวท้ายของปลัดขิกก็มีรอยจานอยู่ครับ หาชมยากครับ ปลัดขิกแท้ๆของวัดบางพระครับ ปลัดขิกของวัดบางพระอีกหนึ่งตำนาน อของปลัดขิกของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาปลัดขิกของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม ที่สร้างราวปีพศสองห้าสามเจ็ดถึงราวๆปีพศ สองห้าสี่หนึ่งเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆและพี่ๆหรือคนที่ชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของวัดบางพระชม หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ